วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง เจ็ด ทักษะที่จะทำให้คุณรวยนะคะ เริ่มกันที่ประโยคที่อาจจะขัดกับความรู้สึกนิดนึงนะคะ การขาดเงินไม่เคยเป็นปัญหา คำถามที่ตามมาเลยก็คือว่า ถ้าเงินในบัญชีที่มันน้อยไม่ใช่ปัญหาแล้ว อะไรล่ะ มันคือปัญหาของเรากันล่ะ อะไรคือปัญหาที่ทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งเอาไว้นะ ะตอนนี้เราจะมาเปิดเผยให้เห็นกันชัดๆเลยว่า อุปสรรคที่แท้จริงของการสร้างความมั่งคั่งคืออะไรกันแน่ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า การไม่มีเงินเนี่ยมันเป็นอาการที่เราแสดงออกมาภายนอกเท่านั้นเอง มันก็เหมือนที่เราตัวร้อนอย่างเงี้ย มันก็เป็นแค่อาการ แต่จริงๆแล้ว สาเหตุของโรคเนี่ย มันคือการขาดทักษะในการหาเงินต่างหากล่ะ ลองนึกถึงคนที่ถูกลอตเตอรี่ดูนะคะ โอ้โห พอถูกลอตเตอรี่ก็เหมือนคนโชคดีที่สุดเลยเนาะ แต่ทำไมให้หลังไปไม่กี่ปีเนี่ย เงินก็หายไปหมดเลย สำคัญก็คือว่าทักษะของคนรวยที่จะต่อยอดเงินของก้อนนั้นได้นั่นแหละสำคัญที่สุด แล้วทักษะในการต่อยอดการทำเงินนั่นคืออะไร อ่า ทักษะที่ว่ามีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มแรกที่เราจะดูกันเลยก็คือว่าทักษะด้านการโน้มน้าวใจค่ะ นี่คือเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้คนเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรากำลังทำ ทักษะแรกเลยนะคะ ทักษะที่หนึ่งก็คือทักษะการปิดการขายค่ะ เราจะใช้ในการโน้มน้าวใจเนี่ย ในการอธิบายคุณค่าของสินค้าที่เรานำเสนอ เอาลองมาสำรวจตัวเองดูหน่อยนะคะ ว่าเราในเวลาเราคุยกับลูกค้า เราสามารถตั้งคำถามที่ทรงพลังให้คนอื่นฉุกคิดได้ไหม หรือว่าเราสามารถอธิบายตัวเราเอง หรืออธิบายงานของเราได้ชัดเจนแค่ไหน เรากล้าคุยกับคนแปลกหน้าไหมคะ เราคุยได้แบบสบายๆหรือเปล่า ทักษะพวกนี้นะจำเป็นมากๆเลย เราสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่าง ตั้งแต่การคุยธุรกิจ หรือว่าการเอาไปคุยกับทีมงานนะคะจำเป็นจะต้องใช้ทักษะนี้ในการโน้มน้าวใจแล้วก็ให้เขาตอบตกลงกับเราเห็นด้วยกับเรานะคะอ่ะต่อไปเป็นทักษะที่สองนะคะ เรียกว่าทักษะการพูดในที่สาธารณะ ภาษาอังกฤษว่า public speaking อันนี้เป็นการสื่อสารความคิดของเราออกไปต่อหน้าคนกลุ่มใหญ่ด้วยความมั่นใจ แล้วก็มีความหนักแน่นมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อไหมคะว่าการพูดในที่สาธารณะเนี่ยมันเป็นความกลัวอันดับหนึ่งของคนส่วนใหญ่เลยนะ บางคนบอกว่าโอ้โหกลัวมากกว่าการจากไปบนโลกใบนี้ซะอีก แต่ลองคิดดูนะคะ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ แล้วก็ผู้นำทั้งหลายอ่ะเรียกว่าเป็นนักพูดที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราฝึกฝนความกล้าในการนำเสนอ มันช่วยเราได้เยอะมากๆเลย ทั้งเรื่องของการนำเสนอไอเดียได้ดีขึ้นทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ลูกค้าฟังหรือว่าทีมงานฟัง เขาก็จะเกิดความเชื่อถือในตัวเรามากขึ้นตามไปด้วยค่ะ แล้วก็ทักษะที่สามเนี่ยในกลุ่มนี้ก็คือว่า copywriting นะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยมันคือศิลปะการโน้มน้าวใจผ่านตัวอักษรค่ะ ผ่านการเขียน เออ เราจะสื่อสารยังไงผ่านการเขียนผ่านการพิมพ์ให้มีประสิทธิภาพที่สุดเลย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสื่อออนไลน์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ เราจะต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้มาก มันไม่ใช่การเขียนเรียงความเหมือนที่เราเรียนในโรงเรียนนะคะ แต่อันนี้เรากำลังพูดถึงการเขียนข้อความขายบนโซเชียลมีเดีย หรือข้อความที่เราใส่ไปบนเว็บไซต์ หรือว่าข้อความที่เราทำการตลาดผ่านอีเมล หรือว่าการทำโฆษณายิง ad Facebook พวกนี้มีความจำเป็นมากที่จะต้องใช้ภาษาในการสร้างแรงจูงใจแล้วก็ปิดการขาย เวลาที่เราเขียนเก่งเขียนเป็นใช้ภาษาเป็นนี่นะคะ มันจะเป็นพลังทวีมหาศาลเลย แล้วก็ตอนนี้เราโชคดีที่ว่ามันมี เอ ไอ เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเราที่ทำงานหรือว่าผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจผู้บริหารเนี่ย จะต้องใช้ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ มันจะมีวิธีการใช้คำใช้ฮุก ใช้ วิธีการโน้มน้าวจูงใจอะไรยังไงเนี่ย อันนี้ต้องไปลงลึกแล้วก็เรียนให้เก่งเลยนะคะ ทักษะนี้สำคัญมากเลย มันเป็นทักษะทำเงินค่ะ เวลาที่เราทำสื่อการตลาดได้ดีเนี่ย มันจะเข้าถึงคนได้เยอะมากเลย อาจจะเป็นไซส์หมื่นคนแสนคนหรือแม้กระทั่งล้านคนเลยด้วยซ้ำเนี่ยเรารู้แล้วนะว่าทักษะการโน้มน้าวใจเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย ต้องสำรวจตัวเองด้วยนะคะ ว่าเราลงมือทำได้ดีแค่ไหน เอาละต่อไปจะเกี่ยวกับความสามารถในการขับเคลื่อนและก็การมุ่งเน้นความพยายามของเรา ทักษะที่สี่ก็คือภาวะผู้นำค่ะ leadership skill ก็คือว่าทักษะในการสร้างวิสัยทัศน์หรือพูดออกไปให้มันชัดเจนนะให้ทีมงานเขาฟังวิสัยทัศน์ของเราแล้วมันถูกโน้มน้าวอ่ะมันถูกดึงดูดให้เข้ามาอยู่ในวิสัยทัศน์ของเรา ผู้นำจะต้องเป็นผู้ที่สามารถจุดประกายแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ทีมได้ อันนี้สำคัญมากเลย อย่าลืมนะคะว่าธุรกิจเนี่ยมันเหมือนเกมกีฬาที่เราต้องเล่นเป็นทีม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองถามตัวเองซิว่าเราอะสื่อสารวิสัยทัศน์ให้ทีมเข้าใจได้แบบเคลียร์ไหมเออเราสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีได้หรือเปล่า แล้วเราที่เป็นผู้นำเนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นอยากจะเดินตามเราได้หรือไม่ อ่ะ ต่อไปเป็นทักษะที่ห้านะคะ คือการบริหารลำดับความสำคัญ สังเกตไหมว่าไม่ได้ใช้คำว่าการบริหารเวลานะคะ จริงๆเนี่ยเราบริหารเวลาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาเท่ากันหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนเลยนะ แต่สิ่งที่เราบริหารได้ ก็คือว่าการจัดลำดับความสำคัญ เรามีงานอะไรหลายๆอย่าง เราต้องเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆ ที่จะสร้างผลลัพธ์ได้มากที่สุด หรือบางทีเนี่ยเราเห็นว่างานนี้สำคัญ แต่จริงๆมันไม่ใช่เลย มันเป็นงานที่มีคุณค่าทางการเงินน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยงานไหนที่มีคุณค่าทางการเงินน้อย ให้ลูกน้องช่วยทำให้คนอื่นช่วยทำ ผู้บริหารต้องเอาหัวสมองเนี่ยใช้เวลาของเราไปใช้ในการคิดไอเดียใหม่ๆในการทำเงินค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เอาละ ต่อไปเป็นทักษะที่หกนะคะ ทักษะที่หกก็คือความรู้ทางการเงินค่ะ ผู้บริหารจำเป็นมากๆเลยต้องเข้าใจภาษาของการเงินนะ จะต้องบริหารเงินเก่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่บริหารธุรกิจใช่ไหมคะ เราจำเป็นจะต้องอ่านงบการเงินให้ออกค่ะ รายได้ค่าใช้จ่าย ผลกำไรนะ กระแสเงินสด ทรัพย์สิน หนี้สิน อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องมีความเข้าใจและวิเคราะห์ตัวเลขออกมาให้เป็น เราไม่ต้องเก่งแบบนักบัญชีที่ต้องไปลงบัญชีอะไรนะคะ แต่ว่าเราเป็นนักบริหารเนี่ย เราจำเป็นต้องเข้าใจ concept นะ เราต้องดูงบดุลงบกำไรขาดทุนเป็นไง อ่า อีกหนึ่งทักษะสำคัญมากๆเลย ก็คือทักษะที่เจ็ดเนี่ยเป็นรากฐานที่แท้จริงของความมั่งคั่งเลยนะคะ ทักษะที่เจ็ดนี่ก็คือความสามารถในการจัดการความคิดของตัวเองค่ะ ทักษะนี้เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะคะ เราอาจจะเก่งทักษะทั้งหกอย่างที่ผ่านมา แต่ถ้าเราจัดการกับความกลัวหรือความสงสัยในตัวเองไม่ได้ หรือนิสัยผัดวันประกันพรุ่งของตัวเองไม่ได้ ไม่มีวินัย ทักษะทั้งหกอย่าง แทบไม่มีความหมายเลยค่ะ ถ้า mindset ไม่ดี ทุกทักษะที่สร้างมา ก็พร้อมจะพังทลายลงไปได้เสมอ จะเห็นได้ว่าทั้งเจ็ดทักษะเนี่ย เป็นทักษะทำเงินที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็แนวคิดนี้เนี่ยโค้ชได้มาจากแดนล็อกค่ะ ซึ่งเป็นกูรูที่สอนเรื่องความสำเร็จ เรื่องของธุรกิจ เรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสายของ business การขายการตลาด การพัฒนาตัวเองจะต้องรู้จักแดนล็อกนะคะ เอาละ สุดท้ายสำหรับชุดความรู้นี้นะคะ โค้ชก็อยากจะเอาคำพูดของท่านเล่าจื๊อเนี่ยมาพูดให้ฟังนิดนึงนะ คำนั้นก็คือว่าการเอาชนะตนเองนั่นแหละคือพลังที่แท้จริงค่ะ เห็นไหมคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการสร้างความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากทักษะภายนอกเลย แต่มันต้องเริ่มจากการเอาชนะโลกภายในของตัวเราเองก่อนให้ได้ คำถามสำคัญก็คือว่าเราพร้อมที่จะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งอันนั้นหรือยังคะ?